ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ 14 ถึง 20 กรกฎาคม 2567 นะคะ ในเรื่องความรักค่ะ แนะนำให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ ยังไปต่อได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เวลามีปัญหาก็จูงมือฝ่าฟันไม่ย่อท้อนะคะ ต่อสู้กับอุปสรรคที่เกิดขึ้นกันได้นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ อาจต้องมาดูใหม่นะคะ ว่าความรักของคุณไปต่อได้หรือเปล่านะคะ หรืออาจจะห่างกันสักพักหนึ่งค่ะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ มีความรู้ความสามารถ มีความรับผิดชอบสูงค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณให้เวลากับคู่รักของคุณน้อยไป จนทำให้เกิดการน้อยใจกันนะคะ ยังไงก็เคลียร์กันนะคะ ถึงรักจะมีอุปสรรคมีขวากหนามนะคะ ถ้าคุณรักกันก็ไปต่อด้วยกันได้นะคะ แนะนำว่าควรไปทำบุญนะคะ ถวายเทียนให้วัดนะคะ ถ้ามีเวลาควรไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ